คอการเมืองจะเรียกคืนนี้ว่าคืนหมาหอนค่ะ เนื่องจากพรุ่งนี้แล้วนะคะ ที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะหลายจังหวัดนี่การแข่งขันดุเดือดแน่นอนนะคะ มีทั้งที่จะสู้เพื่อรักษาแชมป์และก็จะสู้เพื่อล้มแชมป์ค่ะ
ค่ะ
สองพรรคการเมืองใหญ่จากสองขั้วระดมแกนนำและทีมหาเสียงลงพื้นที่กันเรียกว่าถี่ยิบเลยนะคะ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครนายกอบจในนามพรรค สิบสี่ คน และอีกสองคนลงในนามสมาชิกพรรค ส่วนพรรคประชาชนค่ะส่งผู้สมัครนายกอบจ สิบเจ็ด คนนะคะ แล้วก็มี สี่ จังหวัดจาก สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่มีการเลือกตั้งที่พรรคแดงและพรรคส้มชนกันแบบเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันค่ะ มีที่ไหนบ้าง เชียงใหม่ ลำพูน มุกดาหาร ปราจีนบุรี โดย สาม จังหวัดแรกเพื่อไทยเป็นเจ้าของเก้าอี้เดิมนะคะ และเมื่อประมวลจากทุกๆปัจจัยแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นต่อทุกสนามเลือกตั้งค่ะ ปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อตัวผู้สมัครก็คือผู้ช่วยหาเสียง อย่างนายทักษิณเนี่ยแหละค่ะที่มีผลต่อการตัดสินใจของคนในพื้นที่ และไม่ใช่หวังผลเพียงแค่ชนะในท้องถิ่นเท่านั้น นายทักษิณพูดทุกเวทีค่ะว่า ตัวเองกลับมาแล้วขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยในสนามระดับชาติให้ได้ สสสองร้อยที่นั่งค่ะ ส่วนพรรคประชาชนก็ไม่น้อยหน้านะ
เพราะว่ามีการระดมแกนนำไปช่วยผู้สมัครหาเสียงทั่วประเทศเลยนะครับก็ชูนโยบายการเมืองแบบใหม่เนี่ยอย่างคุณพิธาเนี่ยเลื่อนกำหนดการกลับไปทำภารกิจที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ยังอยู่ที่ไทยต่อนะครับเพื่อที่จะช่วยผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าการเลือกตั้งนายกอบจและสอบจในวันพรุ่งนี้นะจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนภูมิใจไทยเองคุณผู้ชมคือการสู้ศึกการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ไม่ได้มีแค่พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งพรรคที่ต้องจับตาคือค่ายสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยครับแม้ประกาศไม่ส่งคนลงสมัครในนามพรรคแถมกำชับลูกพรรคห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่ผู้สมัครหลายคนก็เป็นคนคุ้นเคยจนถูกตราหน้าว่านี่เป็นพรรคอีแอบหรือเปล่าถ้ามองลึกเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกลเกมการเมืองแอบแฝงอยู่ครับเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาคุมกลไกท้องถิ่นอยู่ไม่ต่างจากการเลือกสวก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่ว่ากันว่าสวสีน้ำเงินเนี่ยก็กวาดไปกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งด้วยกันนะครับ
อืมค่ะ ซึ่งการเลือกตั้งนายกอบจรอบนี้เหลือเพียง สี่สิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ที่ประชาชนจะได้เข้าคูหา เนื่องจากว่ามี ยี่สิบเก้า จังหวัดที่ชิงลาออกหรือว่าพ้นตำแหน่งก่อนครบวาระค่ะ และการเลือกตั้งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นไปแล้วด้วย แต่สำหรับสมาชิกอบจ ยังเลือกกันครบ เจ็ดสิบหก จังหวัดพร้อมกันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ
การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้เป็นที่จับตามองกันอย่างมากนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่จะเป็นการส่งสัญญาณความนิยมของพรรคการเมืองใน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ละพื้นที่
อืม
จากการเลือกตั้งนายกอบจสู่การเลือกตั้งใหญ่ปี เจ็ดสิบ ครับ
คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าการเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบจในครั้งนี้กกตยืนยันจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้ดีที่สุดแม้ว่าจะไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าหรือเลือกตั้งนอกเขตก็ตามดังนั้นอย่าลืมวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ต้องออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งอบจเพื่อเลือกคนดีมาบริหารท้องถิ่นของเรานะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ